เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
8:15 น.รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลย้ำตำรวจยังคงตั้งด่านเคอร์ฟิวเช่นเดิมขณะเพิ่มสายตรวจลงพื้นที่เสี่ยงที่อาจมีการรวมตัวในชุมชนและถนนสายรองหากพบทำผิดจับทันที 8:23 น.นายกสมาคมค้าทองคำคาดสัปดาห์หน้าราคาทองขยับขึ้นกรอบ 1,675-1,725 เหรียญสหรัฐต่อออนซ์ 8:42 น.ศูนย์วิจัยกสิกรไทยคาดเงินบาทสัปดาห์หน้าอยู่ในกรอบ 32.20 บาทถึง 32.50 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐจับตาข้อมูลเงินเฟ้อไทยในเดือนเมษายนล่าสุด 8:55 น.เปโดร ซานเชสนายกรัฐมนตรีสเปนหวังการแข่งขันลาลีกาจะกลับมาแข่งขันได้เร็วๆนี้หลังเบรกการแข่งขันจากโควิด -19
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup